สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับอุ้ม iaumreview นะคะ ตอนนี้อุ้มอยู่กับ Huawei Mate X ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อุ้มอยากจะเห็นมันตัวจริงๆ มากๆเลย วันนี้จะเป็นไง ไปติดตามกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีการพับหน้าจอของแต่ละค่ายก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเจ้า Huawei Mate X ตัวนี้ก็มากับ Falcon Wing Design มันคือการพับนะคะ จอไปด้านหลังให้ชิดสนิทกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาพับเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ด มิล แต่เมื่อเรากางออกมานะคะ ความหนาจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ มิล ถ้าเรานับด้านที่บางนะ ส่วนตัวหน้าจอค่ะ จอด้านหน้าเดี๋ยวจะอยู่ หกจุดหก นิ้ว ด้านหลังอยู่ หกจุดสามแปด นิ้ว เมื่อกางก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วมีชุดกล้องมาให้ชุดเดียวนะคะ คือจะเป็นชุดเลนส์ของไลกาสามตัวเลย สิ่งที่ดีที่สุดของเจ้าตัวนี้ที่อุ้มชอบมาก คือเทคโนโลยีชื่อว่า Mirror Shooting ค่ะ เราจะเห็นรูปเดียวกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ลองนึกภาพเราถ่ายรูปแฟนนะคะ แฟนก็บอกว่าฉันไม่เห็นตัวเองเลย เจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเห็นทั้งตัวเรา แล้วก็ตัวแฟนก็เห็นตัวเองด้วยค่ะ การออกแบบดีไซน์จอนะคะ ที่เป็นแบบพับได้ เวลาเรากางออกมาก็จะมีรูปแบบคล้ายๆแท็บเล็ตทำให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันทั้งสองแอปได้พร้อมๆกัน แล้วก็เวลาเราใช้งานจริงๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะสบายตาใหญ่อลังการมากๆเลยแหละ ส่วนการเล่นเกมนะคะ ตอนนี้เราก็มีบางแอปที่ออกมารองรับ แต่ต่อไปก็จะมีแอปพลิเคชันออกมารองรับเจ้าเครื่องนี้มากกว่านี้ค่ะ ให้แบตมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ แล้วก็ fast charge ห้าสิบห้า วัตต์ด้วย จะเป็นยังไง จะมาเมื่อไหร่ ติดตามชมเร็วๆนี้กับอุ้ม iaumreview วันนี้สวัสดีค่ะ